1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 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 1 2 ลดถุงใต้ตาค่ะ 1 2 1 2 1 2 1 2 ช่วยลดถุงใต้ตา 1 2 ยกหางคิ้วไปด้วยนะคะ 1 2 รีดแล้วก็ 1 2 ลดหนังตาตกนะคะ 3 นิ้วค่ะ กดแล้วก็ยก กดแล้วก็ยกนะคะ ยกคิ้วขึ้นด้วยนะคะ อย่างละประมาณ 10 ครั้งค่ะ กดแล้วก็ยก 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 นี่ กดแล้วก็ยก กดแล้วก็ยก ที่ละประมาณ 10 ครั้งนะคะ กดแล้วก็ยกเนี่ยค่ะ แล้วก็คลึงไปเรื่อยๆ ถึงหน้าผากตรงนี้นะคะ ก็ทำแบบนี้ค่ะ ช่วยให้หนังตาไม่ตกนะคะ ลดหนังตาบวมแล้วก็ขับของเสียค่ะ 1 2 3 4 5 ยกแล้วก็ค้างเอาไว้ 1 2 นะคะ ยกแล้วก็ค้างเอาไว้นะคะ ช่วยเลนของเสียนะคะ แล้วก็ลดหนังตาบวมค่ะ 1 2 3 4 5 1 2 3 4 5 1 2 3 4 5 ลดตีนกาค่ะ ลดตีนกาค่ะ นวดตามลายกล้ามเนื้อนะคะ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 เนี่ยผิวจะบอบบางนะคะ เพราะฉะนั้นต้องชโลมน้ำมันให้ลื่นนะคะ เช่นน้ำมันมะพร้าวก็ได้นะคะ แล้วก็ใช้ไอครีมด้วยก็ได้นะคะ อันนี้ข้าเจ้าก็ใช้ยูเซอรีนปาล์มนะคะ เพราะว่าเนี่ยมันจะลื่นนะคะ ลื่นแล้วมันจะทำให้เนื้อตาของเราเนี่ยไม่เหี่ยวไม่ย่นนะคะ